ซึ่งก่อนจะไปรับชมเนื้อหากันก็ฝากทุกคนกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe ให้แฟนผีไร้ขนทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้นด้วยนะครับ งานนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์เตรียมตัวเป็นเศรษฐีคนใหม่ได้เลยหลังจากทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางแผนขยายสัญญาระยะยาวของเขาพร้อมกับเพิ่มค่าเหนื่อยให้เนื่องจากเจ้าตัวช่วยให้ทีมมีเกมรับที่แข็งแกร่งขึ้นและยังก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมในยุคของโอเลกุน่าโซชาด้วยตามรายงานข่าวจากเดอะซันสื่อสายกอสซิปในวงการลูกหนังอังกฤษซึ่งสัญญาฉบับปัจจุบันของแม็กไกวร์มีอายุถึงปี สองพันยี่สิบห้า โดยเขาได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่เมื่อสโมสรเห็นความดีความชอบของกองหลังค่าตัวแพงที่สุดในโลกทำให้แมนยูเตรียมที่จะเพิ่มค่าเหนื่อยให้สูงถึง สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์พร้อมกับสัญญาอีก ห้า ปีอย่างไรก็ตามในตอนนี้แม็กไกวร์ยังอยู่ในช่วงรักษาอาการบาดเจ็บบริเวณน่องและหวังว่าจะกลับมาลงสนามให้ได้เร็วที่สุด เด็กผีเตรียมลุ้นแบบ สี่สิบแปด ชั่วโมงอีกครั้ง เพราะล่าสุด แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นได้รายงานข่าวว่าตอนนี้ทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้ล้มเลิกแผนในการล่าตัวเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าฟอร์มแรงจากโบรุเซียดอร์ทมุนด์โดยในคราวนี้ทั้งตัวกุนซืออย่างโอเลกุน่าโซชาและจอร์จเมอร์เทอร์ผอ.กีฬาของสโมสรได้ข้อสรุปที่ตรงกันว่าหัวหอกร่างยักษ์ชาวนอร์เวย์คือนักเตะเบอร์หนึ่งที่พวกเขาจะต้องเซ็นสัญญาให้ได้ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าทางด้านแกรี่เนวิลอดีตกองหลังของแมนยูก็ออกมาแสดงความคิดเห็นในทำนองเดียวกันว่าสโมสรเก่าของเขาก็พร้อมคว้าตัวฮาแลนด์แน่นอนแม้จะได้คริสเตียโนโรนัลโดมาแล้วก็ตามเนื่องจากจะมีนักเตะอย่างน้อยสามคนต้องถูกโละออกจากทีมไป เฮียคิดว่าปีหน้ายูไนเต็ดน่าจะไม่มีมักซิยาวแถมมาต้ากับคาวานี่ก็จะย้ายออกไปและการมาของโรนัลโดจะไม่ทำให้พวกเขาล้มเลิกแผนล่าตัวฮาแลนด์อย่างแน่นอนโรนัลโดเคยเล่นกับเบนเซม่าและเบลมาแล้วซึ่งโซชาคงไม่จับเขาไว้ที่ข้างสนามแน่ๆทำไมนะเหรอก็เพราะเขาสามารถส่งกองหน้าลงเล่นพร้อมกันได้อยู่แล้วไม่ใช่หรือไงล่ะ งานนี้ถือว่าพี่สอนน้องแล้วกันสำหรับไบอัน ร็อบสันตำนานนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ออกมาแนะนำทีเด็ดให้โอเลกุน่าโซชาในการใช้งานสกอตต์แม็กโทมิเน่ให้ถูกทางโดยร็อบสันเชื่อว่ากองกลางทีมชาติสกอตแลนด์สามารถเป็นผู้เล่นแดนกลางที่ทำประตูได้อย่างมากมายถ้าหากลงเล่นในบทบาทของมิดฟิลด์ box to box ลุงคิดว่าโค้ชของยูไนเต็ดคงต้องการผู้เล่นที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกหรือไม่ก็มิดฟิลด์ที่เน้นยืนตรงกลางไปเลยแต่ลุงมองว่าที่นั่นยังมีนักเตะที่สามารถเล่นแบบ box to box ได้และคนคนนั้นก็คือสกอตต์แม็กโทมิเน่ลุงคิดว่าแม็กทอมไม่ต้องยืนเป็นมิดฟิลด์ที่เน้นรับเลยฤดูกาลก่อนแม็กทอมทำได้ถึงเจ็ดประตูและสามารถเพิ่มเป็นสิบหรือสิบห้าประตูต่อฤดูกาลได้เลยหากแม็กทอมไม่มีปัญหาการบาดเจ็บลุงเชื่อว่าเขามีคุณสมบัติตรงจุดนี้ รอยคีนตำนานกัปตันทีมของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาปกป้องนักเตะรุ่นน้องอย่างเจดอนซานโชปีกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ย้ายจากโบรุเซียดอร์ทมุนด์มาแมนยูในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวและค่าเหนื่อยมหาศาลแต่เขากลับไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมออกมาได้หลังลงสนามไปแล้ว เก้า นัดรวมทุกรายการแต่ยิงและแอสซิสต์ไม่ได้เลยซึ่งรอยคีนก็ให้ความเห็นผ่าน ไอ ที วี Sport ว่าแน่นอนซานโชเริ่มต้นได้แบบติดติดขัดขัดแต่การที่เขาทำได้ดีกับดอร์ทมุนด์มานั้นมันไม่เหมือนกันเลยเมื่อไปอยู่ที่ยูไนเต็ดที่มีความคาดหวังต่างกันเยอะที่ผ่านมาเฮียก็จะยังคงให้โอกาสเด็กคนนี้ไปเรื่อยๆเพราะเขาเพิ่งอยู่ที่นี่ไม่กี่เดือนเองแฟนบอลก็ให้โอกาสเด็กมันหน่อยเถอะ ดูจบแล้วเด็กผีก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะและสำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาดูเป็นครั้งแรกอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามแฟนเพจใน Facebook แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ใน YouTube ให้แฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ